นี่นะครับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับนี่ครับ องค์นี้นะครับก็จะมีพระนางพญาองค์หญิงใหญ่นะครับ ที่ประทับอยู่นะครับ องค์แรกนะครับนี่องค์นี้ สมเด็จนะครับ พระนางพญา องค์หญิงเสือนะครับประทับอยู่นะครับองค์นี้นะครับ เขาจะเป็นเสือเลยนะครับพระนางเสือเลยนะครับประทับอยู่นะครับ ใน การออกแบบของ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระนางเสือที่ประทับอยู่นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ เราก็จะเห็นเสือเลยนะครับจากองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะมีแร่นะครับแร่ สีส้มๆเนี่ยครับดูนะครับ ที่เขาเนี่ย องค์นี้พระนาง พญาองค์หญิงนกนะครับ แต่ว่าก็จะมีแร่ พระนางพญา องค์หญิงช้างนะครับสีขาวเนี่ยนะครับ นี่เราเป็นสีส้มนี่ ก็เป็นเสือนะครับพระนางเสือนะครับ ก็จะมีความหนานะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระนางพญานกนะครับ องค์นกที่มี ความเป็นองค์หญิงนกนะครับ ที่พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เขาจะหนามากกว่า5 มิลนะครับ คอมันนะครับ มันจะมีแร่ในน้ำไฟกลมนะครับท่านเทวดาพญาช้างนะครับที่ ประทับนะครับ แล้วก็สมเด็จ7ชั้นองค์นี้นะครับก็สมเด็จกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีพระนางพญาองค์เสือนะครับ ที่ประทับอยู่นะครับ ที่องค์นี้นะครับ เราก็จะมอง เห็นเป็น พระนางองค์เสือเลยนะครับ ก็จะมีดินน้ำไฟครบเหมือนกันนะครับ สีพระนางและท่านเทวดาพญาช้างนะครับ ส่วนองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับองค์นี้ก็พระนางเสือนะครับที่ ประทับอยู่นะครับ ก็จะเห็นพระนางเสือนะครับตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีคลื่นพระนางองค์หญิงงูใหญ่นะครับ ส่วนที่เป็นพระนางเสือเนี่ยเป็นแร่สีส้มนะครับ เป็นเสือเลยนะครับเนี่ย และนี่หายากที่สุดนะครับ พระนางพญาองค์หญิงช้างนะครับแร่สีขาวนะครับพวกเขาจะ วิธีที่เขาจะประทับอยู่ในแร่สีขาวนะครับ ที่เขาเลือกที่จะประทับนะครับ องค์นี้ก็พระนางพญาองค์หญิงงูใหญ่นะครับซึ่ง เป็นของแท้นะครับองค์นี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเหมือนกันนะครับดินน้ำลมไฟครบเหมือนกันนะครับ มุมซ้ายมือเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ พระนางพญาองค์หญิงงูใหญ่นะครับจะนั่งประทับอยู่ที่นี่เลยนะครับ เขาก็จะ มาประทับนะครับ ทุกการออกแบบของผลงานนะครับ ของคนของมนุษย์นะครับ นี่คือพระรอดนะครับ มุมซ้ายมือเนี่ยนะครับ เธอก็จะนั่งประทับอยู่จุดเหล่านี้นะครับ นี่คือพระรอด ก็จะมีพระพุทธรูปจิ๋วด้วยนะครับ นี่ที่มา นี่ครับจะประทับพระนางพญาองค์หญิงจะประทับที่เหรียญ25 สตางค์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ เดี๋ยวประธานขายครับ พระนางพญาองค์หญิง พระนางพญาองค์หญิงใหญ่ขนาดนั้นนะครับ นี่ก็จะมีพระพุทธรูปจิ๋วด้วยนะครับนี่ครับ ก็พญาช้างก็ ครับอยู่ใน ด้านบนก็จะเป็นงูใหญ่นะครับ พระพุทธรูปจิ๋วก็จะนั่งจุดนั้นเลยครับนั่นครับ เห็นไหมครับ ก็ฐาน3ชั้นมาครับ ที่เกาะลังอยู่นะครับก็จะเป็นเทวดาพญาช้างทีนี้นะครับ ที่ยืนอยู่นะครับก็จะเป็นพระนางพญาองค์ใหญ่นะครับเนี่ยครับก็จะร่วมกันนะครับ พระนางพญานะครับ พระนางพญาองค์หญิงใหญ่นะครับจะอยู่เนื้อแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ พระนางพญางูใหญ่นะครับใต้ฐานงูนะครับ ด้านบนก็จะเป็นงู จะมีหน้ายื่นออกมานะครับมุมซ้ายมุมขวาหมดเลยนะครับ ทั้งองค์ก็จะเป็นงูองค์พระพุทธรูปเลยนะครับก็มีมิติมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย พระนางพญางูใหญ่นะครับ นี่ ที่สีเร่ธาตุนะครับในน้ำไฟนะครับ ลงท้ายที่นี้นะครับ พระนางพญางูใหญ่นะครับประทับอยู่นะครับ ที่รองเท้าอิทธิฤทธิ์เนี่ยนะครับเขาก็จะมี สามแบบเลยนะครับ นี่ชิ้นก้อนเดียวนะครับ เขาก็จะเป็นส่วนของพระจันทร์นะครับส่วนพระจันทร์บริวารทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นพลังงานแสงด้วยนะครับพลังงานแสง ของพระจันทร์นะครับก็จะเป็นบริวารของพระจันทร์ เป็นพระจันทร์บริวารนะครับ เนี่ยของจริงนะครับ นี่ครับพระพุทธ25 ศตวรรษนะครับ ด้านหลังเขาก็จะเป็นพระธรรมจักรนะครับ เขาไว้ปฏิบัติธรรมนะครับ แทนองค์พระพุทธรูปนะครับเมื่ออดีตนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับพระพุทธรูปองค์แรกของโลกนะครับ มีการค้ำชูพระพุทธรูปใต้ฐานนะครับ ด้วยร่างอิทธิฤทธิ์ของท่านเทวดาพญาช้างอิทธิฤทธิ์กับพระนางพญางูใหญ่นะครับ ซึ่งจะค้ำชูพระพุทธรูปนะครับองค์นี้นะครับ ที่เขาร่วมกันสร้างนะครับ ชิ้นก้อนชิ้นส่วนนี้นะครับ นี่คือองค์พระพุทธรูปองค์แรกของโลกนะครับ ซึ่งมีจริงนะครับ และนี่ก็คือพระนางพญางูใหญ่นะครับเจอน่ารักมากนะครับ นี่ก็พระพุทธรูปจริงนะครับด้านล่างเนี่ยนะครับมันก็คือด้านหลังนะครับ นี่คือเมืองที่ท่านเทวดาพญาช้างอิทธิฤทธิ์นะครับ เป็นผู้สร้างนะครับก็จะมีพระพุทธรูปจิ๋วด้วยนะครับ เขาก็จะยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เขาก็ต้องอยู่ภายใต้ของท้าวอิทธิฤทธิ์นะครับ ของท้าวอิทธิฤทธิ์นะครับ จะไม่เหยียบย่ำเขานะครับ เพื่อไม่ให้มนุษย์เหยียบย่ำเขาเพราะองค์ท้าวเนี่ยเป็นพระจันทร์พระจันทร์บริวารด้วยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ต่างดาวด้วยนะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ นี่ก็ พระจันทร์บริวารทั้งหมดนะครับ เป็นพลังงานแสงพระจันทร์นะครับ เขาเรียกว่าพระนางประทับนะครับ